โอเคต่อ เพราะฉะนั้นในส่วนของอวัยวะในช่องปากที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างเราจะมาดูกัน อันแรกก็คือเป็นส่วนของปากและโพรงปาก ไอ้ตัวนี้ถ้าเราดูก็คือส่วนของปากและโพรงปากเนี่ยจะเป็นส่วนเริ่มต้นของการย่อยอาหาร ทั้งเชิงกลและเชิงเคมี เพราะฉะนั้นในส่วนของทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ปากถูกไหม ในปากมีอะไรบ้างมีฟัน ซึ่งฟันเราเนี่ยทำที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มันละเอียด เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ในส่วนของฟันเนี่ยก็จะเป็นการย่อยก็เรียกว่าการย่อยเชิงกลในกลุ่มนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ ลักษณะของฟันเราจะมีด้วยกัน2ชุด ชุดแรกก็คือเป็นฟันน้ำนม อันนี้มันจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเด็กๆ และอีกชุดหนึ่งจะเป็นฟันแท้ ซึ่งฟันแท้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับฟันน้ำนมตรงที่ว่า ฟันน้ำนมส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีรากฟัน แต่ฟันแท้เนี่ยจะมีรากฟัน ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้ส่วนของฟันแท้เนี่ยรากฟันก็จะมีด้วยกันหลายชนิด บางอันก็มี1ราก บางอันก็มี2ราก บางอันก็มี3ราก ซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของการแบ่งฟันแท้ออกมาเป็น4ชนิด อันที่3ก็คือจะมีส่วนของลิ้น ลิ้นตัวนี้หน้าที่ของลิ้นคือ1ก็คือหลักๆเลยคือช่วยคลุกเคล้าอาหาร อันที่2ขณะที่เรากินเสร็จเคี้ยวเสร็จเนี่ยเราต้องมีการกลืน เพราะลิ้นก็จะช่วยในการกลืนโดยการดันอาหารเข้าสู่ช่องคอของเราที่ว่าเป็นส่วนของคอหอย อันที่3บนลิ้นอ่ะจะมีลักษณะที่เราเรียกว่าปุ่มรับรสอยู่ เพราะฉะนั้นลิ้นเราจะมีหน้าที่กัน3อย่างก็คือ1คลุกเคล้าอาหาร 2ก็คือส่วนของการกลืน อันที่3ก็คือในการรับรส ทีนี้ในลิ้นเนี่ยบริเวณโคนลิ้นเนี่ยเราบอกว่าเดี๋ยวจะดูก็คือบอกว่ามันพบต่อมทอนซิล ซึ่งต่อมทอนซิลตัวนี้มันชอบติดไวรัส เพราะมันสามารถบวมได้ทำให้เราเกิดเจ็บได้ เราพบบริเวณโคนลิ้นที่เรียกว่าเป็น lingual tonsil แล้วก็เรายังพบส่วนของไอ้ทอนซิลเนี่ยนอกจากพบที่โคนลิ้นแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนอื่นอีกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเดินอาหารก็คือเรื่องของ adenoid tonsil ที่อยู่หลังโพรงจมูก เพราะถ้าเกิด2ตัวเนี้ยทอนซิลไม่ว่าอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันอักเสบขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าอยู่ในช่วงของทางเดินอาหาร จะทำให้เรากลืนอาหารลำบาก หรือกินอาหารลำบาก หรือว่าเจ็บคอแหละนั่นคือการเกิดขึ้น เพราะเมื่อเรามาดูปากอวัยวะในปากเราตั้งแต่ช่องปากเราเนี่ย oral cavity มันมีตั้งแต่ส่วนของ1เลยก็คือส่วนของลิป ลิปตัวนี้ก็คือเป็นริมฝีปาก โอเคนะ soft palate ตรงนี้ก็คือเพดานอ่อน Palatine tonsil ก็คือเป็นต่อมทอนซิลที่อยู่ด้านข้างส่วนของด้านข้างตรงนี้คือ palatine tonsil ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีส่วนของทอนซิลชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเป็น lingual tonsil อยู่ด้านใน 2ตัวนี้เวลาเราไม่สบายเนี่ยมันจะบวมมันจะแดงเนื่องจากการติดเชื้อไวรัสต่างๆ อันที่3ก็คือจาก ทอนซิลแล้วต่อไปเป็นส่วนของฝั่งนี้เป็น hard palate ก็คือเพดานแข็ง อันต่อไปตัวนี้ uvula ก็คือลิ้นไก่ ลิ้นไก่เสร็จแล้วก็เราจะมาดูในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่าบนลิ้นเราเนี่ยมันจะมีตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ไอ้ตุ่มตุ่มเนี่ยเราเรียกว่า papilla papilla ซึ่งมันจะเป็นตุ่มรับรสก็ได้หรือจะเป็นตุ่มอย่างอื่นก็ได้ อันต่อมาเมื่อเราดูโครงสร้างของภายนอกเสร็จแล้วเรามาดูฟัน ฟันเราเนี่ยจะมีด้วยกัน4ชนิดก็คือฟันโมล่าก็คือฟันกรามหลัง กรามหลังตัวนี้จะมีรากฟัน มีรากฟัน3รากฟัน ก็ใช้สำหรับในการเคี้ยวเอื้องต่างๆพวกนี้ ต่อมาจากฟันกรามหลังที่อยู่ด้านหน้าฟันกรามหลังก็คือฟันกรามหน้าคือตัวนี้ กรามหน้าตัวนี้มีรากฟันก็คือ2ราก จากฟันกรามหน้าปุ๊บเรามาดูซี่หน้าก่อนซี่หน้า4ซี่ ซี่หน้า4ซี่ ก็คือเป็นตัวนี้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 อันเนี้ยเราจะเรียกมันว่าเป็นส่วนของฟันตัด ฟันตัดตัวนี้ก็มีรากฟันแค่1รากฟัน อันต่อมาคานายก็คือฟันเขี้ยว ฟันเขี้ยวนี้ก็มีรากฟัน1รากเท่านั้น อันต่อไปทั้งเนี่ยก็คือลิ้น บนลิ้นจะมีปุ่มอยู่2ปุ่ม ปุ่มแรกก็คือปุ่มรับรสที่เรียกว่าปุ่มรับรสนะ กับอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มที่ผลิต เอนไซม์ เพราะฉะนั้นปุ่มรับรสเนี่ยมันจะอยู่ในโครงสร้างของปุ่มที่อยู่บนลิ้นที่เรียกว่าเป็นพาพิลล่า โอเคนะนี่คือส่วนของลิ้น อันต่อมาที่จะดูก็คือ ชุดของฟัน ชุดของฟันเราเนี่ยในส่วนของฟันน้ำนมเนี่ยเรามีด้วยกัน20ซี่ 20ซี่จุดไหม ส่วน2ฟันแท้เนี่ยเราจะมีด้วยกัน32ซี่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเหลือแค่28ซี่เพราะว่าบางคนอ่ะฟันกรามอ่ะมันจะขึ้นไม่ครบเราก็เหลือแค่28ซี่โดยเฉพาะฟันกรามหลังซี่ในสุดเนี่ยมันจะขึ้นไม่ครบทีนี้ในส่วนของชนิดของฟันเรามีด้วยกัน4ชนิดคือฟันตัดก็คือ incisor ฟันตัดลักษณะก็คือจะเป็นส่วนของฟันที่รูปร่างค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยจะค่อนข้างเป็นแบน เพราะใน incisor เนี่ยสังเกตดูว่ามีรากฟันแค่หนึ่งรากฟันเท่านั้น เพราะในส่วนของฟันตัดเนี่ยถ้าเกิดอยู่ตรงกลางเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเรียกว่าเป็น central incisor ก็ได้ ส่วนด้านข้างสองข้างเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็น lateral incisor ก็ได้ คือฟันตัดที่อยู่ด้านข้าง ถัดจากฟันตัดออกมาปุ๊บมันจะเป็นฟันเคี้ยวหรือฟันฉีก ฟันเคี้ยวหรือฟันฉีกตรงนี้มันจะเป็นดอกแหลมๆหน่อยนึง แหลมๆแหลมๆอยู่ข้างๆฟันตัดสี่ซี่นั้น เราเรียกว่าเป็นส่วนของ canine ฟันเคี้ยวก็จะมีรูปร่างก็คือมีรากฟันแค่หนึ่งรากเท่านั้น อันต่อไปส่วนของ premolar คือฟันกรามหน้า premolar คือฟันกรามหน้ามีประมาณ2ซี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีสังเกตว่าจะมีรากฟันแค่2รากฟัน ตัวนี้ก็ช่วยฟันเคี้ยวสำหรับในสัตว์ที่กิน เนื้อเนี่ยช่วยในการจับเนื้อหรือกัดเนื้อไว้เพื่อให้ฟันเคี้ยวเนี่ยฉีก ส่วนฟัน molar เนี่ยก็ใช้ในการเคี้ยวเอื้องก็คือเคี้ยวนานๆแล้วเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเวลาเราเคี้ยวเนี่ยเราจะใช้ฟัน molar เนี่ยในการเคี้ยว อันนี้ก็เหมือนกันคราวนี้ขอข้ามเลย เพราะในส่วนของการจำเนี่ยเวลาเราจำเนี่ยเราจำเป็นซีก จำเป็นซีก ก็เขาจะให้ส่วนของ I คือ incisor มี2ซี่อยู่ไหมซี่1ซี่2อันต่อไปฟันเคี้ยวก็มี1ซี่ก็คือตัวนี้ canine P ก็คือ premolar ก็มี2ซี่ มี2ซี่ด้านหน้า ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของ molar เนี่ยก็มี3ซี่1 2 3ก็จะอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นในส่วนของสัตว์ที่เป็นพวกฟันแทะพวกนี้จะมีฟันตัดด้านหน้าเจริญได้ดี อย่างเช่นหนูกระต่ายอย่างเงี้ย ส่วนฟันฉีกเนี่ยสัตว์พวกนี้ที่จะได้ดีคือสัตว์พวกกินเนื้อ เคี้ยวจะได้ดี ซึ่งถ้าเกิดเป็นสัตว์กินเนื้อมันจะควบคู่กับฟันตัวนี้คือฟันกรามหน้าจะค่อนข้างแข็งแรง เพื่อช่วยจับเนื้อให้ฟันเคี้ยวนี้ฉีกออก อันต่อไปคือฟันกรามหลังหรือ molar ตัวนี้เป็นฟันที่ เป็นฟันกรามชุดสุดท้ายส่วนใหญ่ที่จะขึ้นมา เพราะบางครั้งเราก็จะอาจจะเหลือแค่2ซี่ที่ขึ้นมา แล้วฟันซี่สุดท้ายเนี่ยมันไม่งอกขึ้นมา เราก็เหลือเป็น 28 ซี่โดยคนส่วนใหญ่ ฟันกรามหลังก็เกี่ยวข้องกับการเคี้ยวนานๆเหมือนเราเคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไรเคี้ยวหมาก หรือแม้กระทั่งในส่วนของการเคี้ยวหมากฝรั่งสังเกตดูว่าเราใช้ฟันกรามหลังส่วนใหญ่ ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างของฟัน โครงสร้างของฟันเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนที่โผล่พ้นจากเหงือกกับส่วนที่อยู่ที่ใต้เหงือก เพราะฉะนั้นส่วนที่โผล่พ้นจากเหงือกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัวฟันหรือคราว ซึ่งเราก็รวมถึงในส่วนของ ตัวฟันทั้งหมด ส่วนของฟันเนี่ยชั้นนอกเนี่ยชั้นนอก นะ ชั้นนอกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นชั้นของ enamel คือชั้นนี้ ชั้นพวกนี้ เนี่ยก็คือชั้น enamel ชั้น enamel ก็คือเป็นชั้นของ สารเคลือบฟัน ซึ่งชั้นนี้ก็จะมีสีที่เป็นสีอะไร สีขาว จะเป็นสีขาวนะ จะเป็นพวกสีขาว แล้วก็มันอาจจะมีโครงสร้างของพวก ความแข็งแรงค่อนข้างเยอะ อันนี้หน้าที่ก็คือปกป้อง เนื้อฟัน ถัดลงมาก็คือเป็นชั้นของเดนทีน เดนทีนก็จะเป็นชั้นตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมด ก็คือชั้นนี้ นี่คือชั้นของเดนทีน ก็จะเป็นชั้นของเนื้อฟัน จากชั้นเดนทีนปุ๊บด้านในจะเป็นโพรงที่เป็นที่อยู่ของ หลอดเลือดและเส้นประสาท ตรงนี้เราเรียกว่าชั้นของโพรงฟันหรือเรียกว่าเป็นเพา เสร็จแล้วส่วนที่ยึดตัวฟันให้ติดกับรากฟัน ยึดติดกับรากฟันให้ติดกับส่วนของเหงือกไว้ได้เนี่ย ก็คือส่วนนี้เรียกว่าเป็นส่วนของรูทหรือว่ารากฟันทั้งหมดเลย ที่เรามาดูทีละส่วนในส่วนของตัวฟันก่อน ตัวฟันจะมีอยู่2ส่วน คือส่วนที่เป็นสารเคลือบฟันถูกไหม สารนี้พวกนี้จะเป็นส่วนของแคลเซียม พวกนี้เป็นหลัก เพราะเวลาเรากินเราก็กินแคลเซียม ใครที่กินแคลเซียมน้อยหรือขาดแคลเซียม ฟันจะค่อนข้างผุ เพราะหน้าที่ก็ปกป้องเนื้อฟันตัวนี้พูดแล้ว แล้วก็เป็นส่วนที่มีการสัมผัสกับส่วนของการบดเคี้ยวของอาหารค่อนข้างเยอะ ส่วนต่อไปคือเป็นชั้นของเนื้อฟัน เนื้อฟันเนี่ยมันจะยาวไปตั้งแต่ตัวฟันข้างนอกเลย จนถึงตัวรากข้างใน ส่วนของเนื้อฟันเนี่ยภายในเนื้อฟันเนี่ยจะมีส่วนของโพรงอยู่ก็เรียกว่าเป็น pulp cavity เป็นที่บรรจุในส่วนของหลอดเลือดและเส้นประสาท เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเนื้อฟันมันฟันเราผุจนถึงชั้นเนื้อฟันและถึงชั้นโพรงฟันเนี่ยเราจะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้ในส่วนตรงนี้ ในส่วนรากฟันเนี่ยคือเป็นส่วนที่อยู่ในเหงือกเลย เพราะส่วนนี้จะฝังอยู่ที่กระดูกขากรรไกรของเรา เพราะมันจะยึดติดกับ กระดูก โดยเนื้อเยื่อเขียวฟันของมัน ซึ่งตรงรากฟันเนี่ยมันถ้าเราดูเมื่อกี้ตรงรากฟัน มันจะมีชั้นที่เรียกว่าเป็นชั้นซีเมนตัม เป็นชั้นซีเมนตัมนะ ก็คือชั้นตรงนี้ ชั้นตรงนี้ ชั้นซีเมนตัมเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆกาวเลยตามชื่อเลยคือซีเมนตัม คล้ายๆกาวทำหน้าที่ในการยึดฟันให้ติดกับ ส่วนของเหงือก เพราะในส่วนของซีเมนตัมตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่ยึดฟันให้ติดกับส่วนของเหงือก ในส่วนของซีเมนตัมลักษณะของมันนะผมหาไม่เจอ ซีเมนตัมก็จะทำหน้าที่เป็นตัวที่คล้ายๆเป็นตัวยึดให้ฟันเราติดอยู่กับกระดูกขากรรไกรซึ่งเราต้องติดกับส่วนของ เหงือกก่อน หน้าที่ฟันมีอะไรบ้าง ก็พูดแล้วคือหน้าที่ฟันถ้าจะพูดจริงๆก็คือช่วยในเรื่องของอะไร mechanical Digestion กระบวนการย่อย เชิงกล ถูกไหมตัวมันทำให้อาหารจากชิ้นใหญ่เนี่ยให้มันกลายเป็นชิ้นที่ เล็กลง นี่คือหน้าที่ของฟัน อาการจากเสียฟันเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่ฟันเราผุถึงชั้นโพรงฟันถูกไหมพูดแล้ว ต่อไปลิ้นเป็นโครงสร้างของคนเรานะลิ้นคนเราจะเป็นโครงสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าในพวกไหนในพวกปลาเนี่ยมันจะไม่ใช่โครงสร้างกล้ามเนื้อแต่มันเป็นโครงสร้างกระดูกที่หุ้มด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆพอเป็นโครงสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อลายที่เรียกว่า skeletal muscle ตัวนี้เมื่อเป็นกล้ามเนื้อลายเราควบคุมได้ โอเคเพราะหน้าที่ของลิ้นก็คือพูดแล้วช่วยในการคือรับรสและก็มีปุ่มรับรสที่อยู่บนปุ่มเรียกว่าเป็น papilla ซึ่งในส่วนของ taste bud ตัวนี้จำนวนของ taste bud ของแต่ละคนจะไม่เท่ากันคนที่ชิมอาหารได้ดี taste bud พวกนี้พัฒนาได้ดีอาจจะมีจำนวนที่มากกว่าเราก็ได้ ทีนี้ในส่วนของหน้าที่ของ taste bud ก็คือในหนึ่ง taste bud เนี่ยมันจะมี sensory nerve ตัวนี้ เข้ามาต่อกับส่วนของ ปุ่มที่รับสัมผัสเพราะฉะนั้นตัว taste bud หรือ taste cell เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการรับเขาเรียกว่ารับรู้รสต่างๆเนี่ย ทุกรสเลยในหนึ่งปุ่ม จากเมื่อก่อนนี่ที่เราบอกว่าในลิ้นเราเนี่ยมีการแบ่งเป็นบริเวณว่าบริเวณไหนที่มีปุ่มรับรสที่เป็นรสเค็มถูกไหมปลายลิ้นด้านข้างต่างๆเป็นรสอะไรไม่ใช่ละแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดจากการที่ว่าปุ่มรับรสเราหนึ่งปุ่มเนี่ยมันสามารถรับรสได้ทุกรสชาติทีนี้รสที่เราเรียกว่าไม่ใช่รสก็คือรสเผ็ดมันไม่ใช่รสชาติมันเป็นแค่รู้สึกความเผ็ดร้อน ภาพนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นโครงสร้างของลิ้น ตรงโคนลิ้นด้านในคอเนี่ยตรงกลางๆเนี่ยจะเป็นส่วนของ lingual tonsil ด้านข้างของเราเนี่ยจะเป็นส่วนของ palatine tonsil เพราะฉะนั้น2ตัวนี้เมื่ออักเสบเมื่อไหร่จะทำให้เกิดอาการกลืนอาหารยากเจ็บคอไม่อยากกินอาหารในคนป่วย โอเคการย่อยทางเคมีเกิดขึ้นที่ไหนบริเวณแรก ในทางเดินอาหารตรงนี้เราก็ตอบได้เลยว่า เกิดขึ้นที่แรกคือบริเวณที่ ช่องปาก ก็คือที่ปากของเรา เพราะฉะนั้นในส่วนของการย่อยเชิงเคมี คืออะไรคือการที่มันเกิดจากการที่เอนไซม์ ไปบวกกับอาหาร และได้เป็น สารที่เล็กลง ถูกไหมเกิดขึ้นที่แรกก็คือเกิดขึ้นที่ปากเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวที่จะมีความเกี่ยวข้องในการย่อยเชิงเคมีก็คือส่วนของที่เราเรียกว่าเป็นเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้คืออะไรตัวเอนไซม์นี้ก็คือเป็นส่วนของ สารประกอบโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่มันสร้างมาเพื่อย่อยหรือเร่งปฏิกิริยาหน้าที่มันคือเร่งปฏิกิริยาหน้าที่หลักเลยคือเร่ง ปฏิกิริยา เพราะ มันช่วยในการเร่งปฏิกิริยาให้เกิดเร็วขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเอนไซม์เนี่ยมันก็เป็นสารประกอบโปรตีน เพราะหน่วยย่อยของมันก็คือเป็นส่วนของกรดอะมิโนอยู่แล้ว เพราะเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยเนี่ย เมื่อมันใช้ในการย่อยปุ๊บ เราจะเรียกมันว่าเป็น gastric juice ก็คือเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อย คุณสมบัติของเอนไซม์คือ 1 สามารถเร่งปฏิกิริยาได้ อันที่ 2 คือเกิดแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง คือรูปร่างจะไม่เปลี่ยนแปลง และจำนวนก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เอนไซม์มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และอุณหภูมิความเป็นกรดเป็นด่างมีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ เพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนของทางเดินอาหารเราเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ต่างชนิดกันก็เพราะว่าส่วนของค่า pH แต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน มันเลยนำมาซึ่งว่าการย่อยอาหารของเราแต่ละที่เนี่ยมันมีการย่อยที่ไม่เหมือนกัน เช่น ในปากเรามีการย่อยแป้ง ในส่วนของลำไส้เล็กเรามีการย่อยอะไรบ้างกระเพาะอาหารเรามีการย่อยอะไรบ้าง โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอนไซม์ต่างๆ อันนี้สามารถไปดูเองได้